เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Iron Man นะครับผมก็ที่จะสามารถที่จะแปลงร่างได้นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากทุกคนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะก็ไปรับชมกันเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นหน้าต่าง mod ของเขานะครับผมก็จะเป็นรูป Iron Man แต่มันก็สามารถจะแปลงร่างได้ทุกตัวเลยนะครับผมก็จะหยิบย่องมานะครับโอเคนะครับวันนี้เลยนะครับผมมาแล้วนะก็โอเคเรามารีวิวแต่ละตัวเลยนะครับผมว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผม ตัวแรกนะครับผมจะเป็น Iron Man นะครับ นั่นแหละสามารถบินได้นะทุกคนนี่นะครับ มันกระโดดสูงด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสาธิตบินให้ดูนะครับผมว่ามันจะบินยังไงนะครับผม นี่กระโดดสูงอ่ะผมชอบมากเลย โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับไปตรง setting นะครับผมแล้วเรามาเปิดโหมด survival นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เปิดไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ที่สามารถจะบินได้แล้วนะครับผมนี่นะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับผมมันไม่รู้บินไง โอเคนะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับผมนี่เป็นตัว ขาวๆนี่นะทุกคน เหมือนจะมีในหนังไอรอนแมนนะนี่นะครับผมอุ้ยบินได้แล้วนี่ทุกคน นี่นะครับผมก็สามารถที่จะบินได้นะครับโอเค ประมาณนี้เลยบินสนุกเลยทุกคนโอเคนะเราไปร่อนกันดีกว่านะทุกคนนี่ เป็นไงทุกคน นี่ขนาดโหมด Survival นะครับก็สามารถที่จะบินได้นะครับผมนี่เป็นไงทุกคน นี่นะครับโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นอาวุธของมันนะครับนี่นะ ก็จะปล่อยเลเซอร์มาวันนี้เลยนะครับทุกคนนี่เป็นไง เอ๊ะเราเรื่อง damage ของมันแรงนะครับโดนแบบพวกมอนอ่ะตายเลยนะครับทีเดียวนะอาวุธต่อไปนะครับจะเป็น อะไรวะ เป็นปืนหรือเปล่านะครับเป็นปืนของมันนะครับ มองไม่ออกเลยนะครับเป็นปล่อยเลเซอร์ออกมานะครับนี่นะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับโอเคแล้วชุดเกราะของมันนะครับนี่ก็จะเปลี่ยนอาวุธให้เราด้วยนะครับเมื่อเราเปลี่ยนชุดเกราะนะฮะนี่ประมาณนี้เลย โอ้อันนี้เท่มากเลยทุกคนนี่มันปล่อยเลเซอร์มาแบบ3ทางเลย4ทางทุกคน
I am Jarvis.
นี่นะครับอันนี้อะไร ไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับเลเซอร์ของมันนะครับ เชดเอาเรื่องอ่ะเฟี้ยวจัดเลย ชุดเซตต่อไปนะครับนี่จะเป็น ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับนี่นะ จะเป็นชุดสีดำประมาณนี้เลยนะครับก็จะ มีเอฟเฟกต์ให้เราด้วยนะอาวุธของมันนั่นแหละนี่นะครับ นี่ก็สามารถที่จะปล่อยได้นะปล่อยเลเซอร์เนี่ยครับ เป็นเลเซอร์ทำลายล้างมอนรอบๆเนี่ย หลังจากที่รีวิวอาวุธไปแล้วนะครับเรามาบินกันบ้างนะทุกคนนี่นะครับโอ้โห ทุกคนดูดิดูดินะครับ ดูมันบินเนี่ยครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะทุกคนดูดิ เอ้ยควบคุมไม่อยู่ทุกคน โอเคนะครับผมก็อยากได้ mod อะไรนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบนบินทุกคนนี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมก็ mod มีประมาณนี้แหละนะโอเคไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายติดตามด้วยนะ เราเจอกันครับ